อย่างที่ผมบอกครับผมพยายามหาคำตอบให้ตัวผมเอง ว่าคนเราจะเกิดมาใช้ชีวิตแบบ เกิดมาโตขึ้นเรียนจบ ทำงาน แล้วก็ตายจากโลกนี้ไปแค่นั้นเองเหรอ ชีวิตเรามันน่าจะมีค่ามากกว่านั้นไหม นี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังจากการที่จะได้บวชนะครับ ตัวผมจะมีคุณค่ากับพระพุทธศาสนามากขึ้นไหม ถ้าผมได้บวชได้เดินตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือผมอยากทำความรู้จักกับตัวเองมากขึ้นครับ ผมคิดว่าการที่ผมจะได้รู้จักกับตัวเองมากขึ้นเนี่ย คือผมจะต้องอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง